เพื่อนกนูอันนี้กูขอพูดตรงๆนะออแบบอาจจะขัดใจนะคือมึงอ่ะรอให้เลือดอะดูเลือดก่อนได้ปะแล้วค่อยหนีออทําดาเมจก่อนเว้ยคือมึงอ่ะโดนตีทีเดียวอะมึงไปเลยเว้ยถูก<อ>หววของมึงเกินเว้ยเพื่อนกูไม่มีอันนีของ<ด>เลยเพื่อได้สู้ต่อมึงต้องเช็คเลือดมึงนิดนึงเวย้ยอาจจะขัดใจมึงหน่อยแต่ว่ามึงต้องช็เช็คเลือดมึงก่อน น้ำเงินน่ะหรอใช่ใช่พี่คนดนอดนี้เนาะนี่ไงของตีบวกแร่ตีบวกค่อยเติมสักหมื่นสองหมื่นไม่พี่ตาแต่ว่าพี่เติมมาพี่พี่เอาของมารับขนของได้น้ะเนี่ยนั่นแหละพี่จะทำอย่างนั้นแหละเนี่ยเนี่ย,ยตามผมมาดูนะถ้าตายแล้วของตกปะถ้าตายแล้วของตกปะตายแล้วของตกไหมตกดิแต่ว่ามันจะมีมีของกันอยู่มั้ง แต่เฮียมามาดูดิอัพทัานของอ่ะเนี่ยนะเดินมาตามผมมาดิเนี่ยอยู่หน้ามึงเนี่ยเนียมามามาเนี่ยแต่เฮียพอเฮียตีดาบบอกแปดแล้วใช่ไหมเออวันนี้เฮียยังโหดอ่ะมันจะมีมันจะมีให้อัพเนี่ยเฮียวันนี้มึงรู้ป่ะเพื่อนโหดจัดเลยอ่ะกูดูมึงเล่นวันนี้แค่แม่งโคตรโหดอ่ะเก็บไปกี่ตัวยังเก็บไปสี่ตัวยังท่านเห็นไหมเนี่ยถ้าเฮียถ้าเฮียบอกเอาเอาดาบบอกแปดมาตีอ่ะมันจะเป็นดาบคอมมอนอ่าคอมมอน และไล่เฮียใจเอ็นชานเอ็นชั้นแฟนตาซีได้เยอะขึ้นแล้วก็ตีโบกแปดใหม่อ่ะดาเมจมันจะมากขึ้นคือมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันไปตันที่ระดับซูเปอร์สเปเชียลแลอ่ะก็คือดาเมจพื้นฐานเริ่มต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยตีห้าตีโบกเศษสามมากกว่ามีมียันกันชูตะเห็นปะพี่มาลีครับดาซีอาบีมหน่อยครับเฮียขอแรงเออเออเฮียมาดูนี่เฮียเฮียเคยเห็นไอ้นี่ยังไอ้ที่ฟอร์จูนอ่ะ นะไม่มีใครรู้ว่าดิมึงพี่ภูมิผมผมใช้แร่อย่างละาหกสิบอะเอาแค่ที่ขุดคั้แรกอะไม่ติดอะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เ่ยใช่เนี่ยมันมีที่ขุดเนี่ยตีไรเฮียจะฟาร์มใขึ้นเนี่ยอันแรกนะเอออันแรกนนั้นนะฮอันนั้นเ่อนเพื่อนเพื่อนกูฟร์มโอ้โหไปเรื่อยวันนี้กูฆ่าไปสี่เหียเพื่อนกูอันนี้กูขอพูดตรงตรงนะแบบอาจจะขัดใจนะคือมึงอะรอให้เลือดอ่ะดูเลือดก่อนได้ปะแล้วค่อยหนีทำดาเมจก่อนเว้ย คือมึงอ่ะโดนตีทีเดียวอ่ะมึงไปเลยเว้ยที่หัวของมึงเกินเว้ยเพื่อนอันมีหัวของเลยเพื่อได้สู้ต่อมึงต้องเช็คเลือดมึงนิดนึงเว้ยอาจจะขัดใจมึงหน่อยแต่ว่ามึงต้องเช็คเช็คเลือดมึงก่อนก่อนที่มึงจะหนีอะเช็คเลือดเออทำดาเมจให้ได้เยอะสุดแล้วค่อยหนีไม่ใช่แบบจะแบบหูรับตับแรกแบบคือจะไปอย่างเดียวโดนปุ๊บไปเลยปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องเล่นด้วยเปาจะเผ็่มันเป็นสเต็ปมันเป็นสเต็ป ไม่ถอมาฆ่ากันตายถามบังแท็กดูพี่เอาของของมาคืนพี่เอาของมาคืนเพื่อนมึงดาเมจโคตรน้อยเลยนะเขาเอาของมาคืนนะเขาเขาสมเพศเราเปล่าเฮียเออโอ้มาแบบไม่สมมเพไ่ต้องย่ำยีกันขนาดนั้นก็ได้เฮียแต่เฮียแต่ยาวนะเฮียไม่ฝันดีเสียนะเองถ้าเฮียแต่ยาวยาวเองผมครับไม่พี่ก็เมื่อกี้ก็เป็นศัตรูไงอันนี้ก็เป็นมิตรแล้ว โอเคโอเคน้องเฮียถ้าเยตีคอมมอนติดเฮียโหดเลยนะแล้วก็ได้ใส่ชาร์ได้เพิ่มด้วยเขาว่าติดกันง่ายได้เห็นเขาบอกกันมึคาดได้อะไรบ้างเนี่ยพี่ king ชฟ r f c l a s s ห้าดับเปิดให้หน่อยพี่ king ซ u r f classic ห้าดับเปิดให้หน่อยเซิร์ฟห้าดับไอ้คองมากน้องของครับนหนเป็นทองเลยเซิร์ฟห้าดับเพื่อนเขาบอก เดี๋ยวดุยก็บอกง่ะแต่ถ้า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 ใช้ทิเก็ตไปแล้วอ่ะเดี๋ยวดุยมันจัดการเองเสื้อผ้าดับคือยังไงวะเครื่องเครื่องเครื่องเสื้อผ้ามันดับป่ะมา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 กูได้เป็นทองแล้วมาอันนี้ต่อกมันผิดตอกครัมามาเดชมาเดชกูไหวไจ้ก่อนเลยเฮียกูเองกูไหวเฮียหนึ่งหนึ่งเลยฮีไอ้ฟาร์มเออมันกินมันกินอะไรอ่ะกินอะไรเอ้ยกูโดนกูโดนไอ้เฮีย เอ้โอยโอยอย่าตีเขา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 สวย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 ไม่เอาน้ะมึงนี่ไม่เอาน้ะไม่ได้กินยาละเพื่อนมึงขนาดนี้เลยวะไม่เมื่อกี้ไม่เอาจริงเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เอาเลยถ้าเอาถ้าเอาลูกเสาอยู่ด้วยเฮียได้เหรอได้ยาแล้วมั่งเดี๋ยวหน้าหมดนี้ขอหนึ่ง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 ไปเลยเฮียมาดิมาดีเล่นหนึ่งไอ้นี่ก่อนนะดำน้ำดิมึงดำน้ำดิ

เพื่อนทาแก๊งให้มันเยอะได้นิกว่านี้ไหมต้อนได้กี่คนตอนนี้สามมันน่าจะได้ประมาณสูงสุดสิบแต่ตอนนี้ไม่ได้สามมันต้องอัพมันต้องอัพขึ้นมันอัพขึ้นแล้วมันตันเท่าไหร่แล้วชื่อแม่งยังงงอ่ะแม่งใ้มันตันสิบไปเิงทันทีแม่งมันจะให้เห็นชื่อเป็นสีเขียวเว้ยที่เราอ่ะแม่งงงเนาะตอนบวกกันอ่ะก็ส่วนหนึ่งอะพี่งงอ่ะแต่ี่เิงมันใช้อัพรอบรอบละแสนนะพี่ ไปถึงสิบ่ะนะใช่ปะ่ะใช่ใช่ตั้งแต่ขั้นแรกอะรอบละแสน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 นะจนถึงสิบหนึ่งคนตอนหนึ่งแสนนะพี่เย <c oughs> <c oughs> ดยโดนหลอก ทิ้งตามก็ไม่ได้หรอ,อกถ้าเจ็บจุกมันมีเสียพ่อมันมาเป็นสิบบอกกูเสียไม่ไหวแวกนี้มันมีคนใส่ชุดบวกแปดหนึงวะแม่จยังไม่มีพี่ตอนนี้ชุดบวกแปดนี่ลั่นเลยปะ โอ้โหลั่นมากเฮียแน่าโดดแตกโดดแตกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกเูเองจับนะครับกูบกบตีนะพวกเนี้ยได้ได้ได้ไดมาลุมพี่มันถ้ามันลุมพี่เจ็บแบบตัวมันก็พี่ไม่ลงถูไงไหมประมาณนั้นเฮียแต่ว่าเอ็นเตอร์โฟรเนี่ยต้องมีตลอดนะเพราะว่ามันน่าจะมีสูตรทำให้ตายไวอยู่ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูลุมมากูลุมมาเฮ้ยกูลุมมา ไอ้เหียตีได้ยังเ<ห>ดี๋ยวผมให้น้องเอาเองแล้วผมาให้โหได้ขวานว่ะของใครแตกวะน่ะเดี๋ยใครออกไปตายวะน่ะไอ้เียสะดุ้งหวด้วยน่าน้องผ <laughs> มเนี่ยตายอะไรหรอเฮ้ยมีโต๊ะเปล่าเฮ้ยโต๊ะเปล่าเดี๋ยวเราทำชุดใหม่มให้อยู่น้อง ล่างจริงออกล่างจริงพ่อมึงอะไม่ได้หิวก็ไปดูเฉยเห็นเป็นของแสกก็เลยวิ่งออกไปไงเห็นเป็นของแสกก็เลยไปเอาตาน้องพี่ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้พี่สอบเดี๋ยวผมเข้านะครับน้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับมีความสุข,ขมากมาดิไอ้หวังไอ้เอาเอาเอนด์ดัมโพมาดีขอเแอนด์ดัมโพหน่อยดี ออว่ะออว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 ่มาทไอ้ไอ้ทำบัวออกเทนแล้วออกไปมีตายอ่ะไอ้บางมันอยู okay, no. ่คนเยอะอ่ะโอเคนองมีอเพิ้อทองอีกบ้างอยากออกว่ะอยากซ่าว่ะอยากซ่าว่ะเฮ้อ พี่ออกเลยพี่พี่ออกเลยพี่ออกเลยไี่มาดี่นหนึ่งของมเดี๋ยวความไม่ไม่ครบเดี๋ยวพ่เดี๋ยวพี่บวกหนึ่งหนึ่งพเนี่ยพี่หนึ่งหนึได้ดไห้าห้าได้ได้ห้ได้หืมอแบบคอแบบไม่ตายไว้นะเขาจะสอบอวยพอมันเกิดเขาคือ